ทำกัน สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ้าสวัสดีจากทางไอร์แลนด์ค่ะวันนี้ นึกอยากกินขนมค่ะเพื่อนๆเนาะของหวาน วันนี้ก็เลยจะมาลองทำขนมครกแบบง่ายๆสไตล์ของเราค่ะเพื่อนๆเนาะทำในกระทะ โอเคก่อนอื่นก็มาดูว่าเราใช้ส่วนประกอบอะไรมั่งเนาะส่วนผสมอะไรมั่งอันนี้ก็จะเป็นแป้งข้าวแป้งข้าวเจ้าค่ะเพื่อนๆเนาะ แป้งข้าวเจ้าเราก็กะกะเนาะ ก็ใช้ประมาณหนึ่งถ้วยกับอีกนิดหน่อย ประมาณนี้เนาะ วันนี้ทำไม่ค่อยเยอะ เสร็จแล้วก็จะ เรามีข้าวด้วยเนาะเดี๋ยวข้าวเราจะเอาไปบด หรือว่าจะเอาเราจะเอาไปตำดีกว่าเนาะเพื่อนๆประหยัดไฟจะเอาไปตำให้ละเอียดแล้วก็มาผสมกันเนาะข้าวเราก็ใส่ประมาณนี้หรือไม่ก็อาจจะน้อยกว่านี้หน่อยเนาะก่อนอื่นเรามาผสมไอ้ ไอ้ น้ำตาลก่อนเนาะ ก็มีน้ำตาลเราจะใส่น้ำตาล ประมาณนี้ ใครชอบหวานก็ใส่หวานเดี๋ยวเราค่อยมาชิมว่าไอ้ความหวานมันได้เนาะแล้วค่อยมาชิม รสชาติของความหวานเนาะเสร็จแล้วเราก็จะผสม น้ำตาลกับแป้ง แล้วเสร็จแล้วเราก็จะ ใช้อันนี้เป็นกะทิค่ะเพื่อนๆกะทิกล่องหนึ่งเนาะ แล้วเราจะเติมน้ำด้วย เราจะเหลือไว้ประมาณ เอ่อประมาณหน่อยหนึ่งเนาะเพื่อนๆเอาไว้เป็นกะทิเอ่อราดหน้ากะทิ เราใส่ไปก่อนแล้วก็ค่อยเติมน้ำ โอเคเสร็จแล้วเก็บไว้หน่อยหนึ่งค่ะเพื่อนๆ ก็ผสมกัน ผสมทุกอย่างให้เข้ากันก่อนเนาะแล้วเสร็จแล้วค่อยเติมน้ำ แล้วก็ค่อยเอาข้าวผสมเพิ่ม ใครชอบมันกะทิก็เพิ่มกะทิได้เพื่อนๆอาจจะใช้มากกว่าหนึ่งกล่องเนาะหนึ่งกระป๋องแต่เราคิดว่าประมาณนี้ โอเคตอนนี้ เราก็ ทำตัวแป้งกับไอ้กะทิก็ได้ประมาณนี้เนาะเพื่อนๆเสร็จแล้วนี่อันนี้ก็เป็นข้าวที่เราตำไว้เนาะที่เราเอาไปตำเมื่อกี้แต่ว่าเราจะ ใส่แค่ครึ่งเดียวก่อน ประมาณนี้เนาะ เสร็จแล้วเราเดี๋ยวเราต้องใช้มือ นวดเนาะเพื่อนๆเนาะขนมไทยมันต้องใช้มือทุกอย่างเนาะ เพราะเราไม่ได้เอาไปไอ้ ก็เรียกอะไรนะ เราไม่เอาไปปั่นเนาะเพราะว่าเสร็จแล้วเราก็ต้องเติมน้ำขยายเติมน้ำไปเรื่อยๆจน ไอตัวแป้งได้เนาะ โอเคมือเราก็ล้างสะอาดแล้วเดี๋ยวเราจะผสมน้ำ แล้วเราจะ ใช้การนวดเนาะใช้มือนวดเสร็จแล้วก็ กินเองทำเองค่ะเพื่อนๆมือสะอาดอยู่แล้ว นวดก็จะนวดตัวข้าวให้เขา นั่นเนาะ บี้ตัวข้าวให้เขาละลายให้เขาเข้ากับตัวแป้ง อันนี้ก็ทำสไตล์เก่าๆเนาะสไตล์โบราณ ที่พ่อแม่แม่เราเคยทำให้กินเนาะที่จริงสมัยก่อนก็ไม่มีตัวปั่นไม่มีเครื่องปั่นเขาก็ใช้การตำ ตำข้าวใส่เหมือนกันค่ะเพื่อนๆ ก็จิ้มรสเอาถ้า ไม่หวานก็เพิ่มน้ำตาลได้เนาะ ก็เติมน้ำไปเรื่อยๆกันเพื่อน ข้าวเราคิดว่าเราจะไม่ไม่เพิ่มข้าวอีกแล้วนะพอ พอแค่นี้เราจะไม่ใส่ข้าวอีก เดี๋ยวเราจะเพิ่มน้ำไปอีก อาจจะใส่น้ำตาลเพิ่มอีกนิดหน่อย อันนี้ก็จะเป็น กะทิ หัวกะทิเนาะ เสร็จแล้วเราจะใส่ เอ่อ เรียกอะไร แป้งข้าวเจ้านิดหน่อย ประมาณ หนึ่งช้อนชา โอ้ โอเคเราคิดว่าตัวแป้งเราน่าจะได้แล้วค่ะเพื่อนๆเราไม่รู้ว่ามันจะเหลวหรือว่ามันจะ เอ่อนั่นเกินไปเนาะ จะข้นเกินไปหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวต้องลองทำดูก่อน ส่วนเขียวๆที่เราใส่นี่ เขียวๆที่เราใส่นี่ก็จะเป็นเอ่อ เอ่อใบ ชายค่ะเพื่อนๆเนาะชายที่ว่าเหมือนต้นหอมเนาะ โอเคเนาะตอนนี้กระทะเราก็เริ่มร้อนแล้วเสร็จแล้วเราก็จะใส่น้ำมันค่ะเพื่อนๆใส่นิดเดียวเนาะแล้วก็ ทำให้ทั่วกระทะเลย เราก็ใช้ใช้ตัวแปรงเนาะถ้าใครไม่มีแปรงก็จะเป็นกระดาษทิชชู่ก็ได้ ค่ะเพื่อนๆเพราะว่าบางที ตัวแป้งข้างล่างก็จะจะติด ก้นกระทะเนาะก้นก้นไอ ตัวแป้ง เราก็จะใส่ประมาณ ทีละครั้งค่ะเพื่อนๆเนาะใช้ได้แค่ครั้งเดียวเพราะว่าใส่เยอะกันนะก็ไม่ได้เพราะว่ามันไอ มันจะไหล ออกเสร็จแล้วก็จัด ทรงให้เรียบร้อยเนาะชอบให้มันอยู่กึ่งกลางก็แล้วแต่ ใครชอบใหญ่กว่านี้ก็จะนั่นก็ได้เนาะ ของเราก็จะพยายามที่จะจับให้มันเข้ากัน เสร็จแล้วเราก็จะใส่อันนี้ค่ะกะทิเนาะ ใส่ไปนิดเดียว โอเคหลังจากที่เราปิดฝาไว้ประมาณ สองสาม นาทีเนาะเราก็ มาเช็คดู ดูด้านล่างว่า ข้างล่างเขาสุกหรือยังเนาะเพื่อนๆเราคิดว่าข้าวไอ ขนมครกของเราก็เริ่มสุกแล้วเนาะนี่ค่ะเสร็จแล้วเราจะทำการม้วนเนาะ เพราะว่าที่ขาวๆนี่ก็จะเป็นไอ ไอกะทิเนาะเพื่อนๆ เราก็จะทำการม้วน ตัวขนมครกของเรา ทุกครั้งที่ม้วนก็คือพยายามที่จะแบบเบามือที่สุดเนาะเพราะว่ามันอาจจะ เละได้เนาะ ได้แล้วจ้าชิ้นหนึ่ง โอ้เห็นไหม นี่ ขนมครกของเรา เสร็จแล้วก็ทำเหมือนเดิมเนาะ น้ำมัน ทำขนมพวกนี้ต้องใจเย็นๆเนาะเพื่อนๆเราเป็นคนหนึ่งที่ใจร้อนอะไรก็อยากจะให้สุกเร็วเนาะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่เหมือนเดิม ใส่แค่ตรงกลางเนาะ ปิดฝาไว้เหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวค่อยมาชิมกันว่ารสชาติขนมของเราเป็นยังไงเนาะ ทุกครั้งที่ว่าก่อนที่เราจะปิดฝาคืนเนาะ ต้องเอา อะไรเช็ด ฝาก่อนเพื่อนๆเนาะอย่าให้น้ำ ที่มันหยดใส่เข้าไป เพราะเวลาน้ำหยดเข้าไปแล้วมันจะไอ้นั่นเนาะมันจะ ทำร้ายขนมของเรา นี่ก็สุกแล้ว ขนมของเรานี่สุกมากเลยค่ะเพื่อนๆถ้ามันสุกก็เหมือนมันพองขึ้นมาเนาะมันเป็นรูๆก็ถือว่าสุกเนาะ การม้วนไม่ใช่การ ม้วนที่ง่ายค่ะเพื่อนๆใช้พยายามที่จะใช้ ตัวช่วย ก็จัดทรงให้เขา ดูน่ากินให้เขามี นั่นแล้วก็ก็น่าจะเรียบร้อย โอเคได้แล้วสองชิ้นจ้า เดี๋ยวจะทำอีกชิ้นหนึ่งแล้วก็ ค่อยมาดูกันตอนที่เราทำเสร็จเนาะ เดี๋ยวเราจะมา ชิมให้ดูค่ะเพื่อนๆ อันนี้เรา ที่มันหักเนาะนี่ค่ะ ข้างในจะเป็นแบบนี้เนาะเพื่อนๆดู นุ่มมากเลยข้างใน อืม หวานพอดีเลยเพื่อน นี่ค่ะ น่าทานมากเลย อร่อย หวานกำลังพอดีเลยเราไม่ได้เติมน้ำตาลอีก อันนี้สวย เวลานั้นใส่ได้แต่ว่าเวลาเราม้วนมันจะอาจจะม้วนยากไปหน่อยเนาะเราไม่มี ตัวช่วย อันนี้สวย อันนี้เป็นก้อนสุดท้ายแล้วจ้าเพื่อนๆจ้าเอาแบบใหญ่ๆไปเลยเนาะตอนนี้ก็ปิดแก๊สแล้วสุกแล้วค่ะนะ อันนี้ก็ มัน แป้งไม่พอทำสองชิ้นเนาะก็เลยเทใส่พร้อมทุกอย่าง เพื่อนๆลองไปทำดูค่ะเพื่อนๆเนาะค่ะใครเป็นคนชอบกินหวานเหมือนเราเนาะสรรหาทำนู่นนี่เราก็ทำไม่เป็นเหมือนกันแต่ก็ บรรเทาได้เนาะความหิว แป้งก็ไม่ใช่แป้งแค่ แป้งข้าวเจ้ากับน้ำตาลแล้วก็ ข้าวเนาะข้าวสุกต้มสุก แค่นั้นกะทิ กินได้ค่ะใช้ในกระทะก็ได้ ทำในกระทะก็อร่อยค่ะเพื่อนๆเนาะแค่เหมือนม้วนๆเนาะ นี่ค่ะใหญ่ก็น่ากินเหมือนกัน ใหญ่ก็ สวยค่ะใหญ่ก็สวยมากเลย เดี๋ยวเราก็จะ ให้เขานั่นเขาสุกแล้วแหละเดี๋ยวเราจะ เอา นี่ค่ะเอาเลยเอาทุกอย่างเนาะเอามาใส่ อุ่นเฉยๆนี่แหละค่ะเพื่อนๆโอเคเนาะคลิปนี้ถ้า เพื่อนๆอยากจะไปลองทำดูก็ทำง่ายนิดเดียวค่ะเพื่อนๆเนาะอยู่ต่างแดนจะเอาอะไรมากมายเราไม่มี ตัวช่วยเนาะ แค่กระทะใบเดียวก็ทำได้ ทำได้แล้วค่ะเพื่อนๆขนมครกเนาะง่ายๆสไตล์ของคนอยู่ต่างแดนเนาะยังไงก็ฝากคลิปนี้ด้วยแล้วกันเนาะฝากไลค์กดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ